Trick Windows 11 Ep.3 วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้งานตัว Snap Layout ที่มาใหม่ใน Windows 11 นะครับผม โอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Team Life Channel ช่อง IT ที่ทุกคนควรดู เพื่อนๆ คนไหนสนใจแฟลชไดรฟ์สำหรับลง Windows 10 แล้วก็ลง Windows 11 หรือว่าจะเป็น Microsoft 365 เนี่ย สามารถสแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Line Shopping เลยนะครับผม หรือสามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ขายของของช่อง Team Life ได้นะครับ มาครับเราก็ถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็เป็นคลิปของ Windows 11 นะครับผมเป็น Trick Windows 11 EP ที่ 3 นั่นเองเนาะหลังจากทำ EP ที่ 1 2 ไปก่อนหน้านี้แล้ววันนี้จะเข้าสู่ EP ที่ 3 กัน วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์เด็ดอีกฟีเจอร์หนึ่งใน Windows 11 เนาะที่มาพร้อมกับ Windows 11 เนี่ยในช่วงอัปเดต Windows 11 ที่ผ่านมานะผมฟีเจอร์นี้มีชื่อว่า Snap Layout นะผม Snap Layout คืออะไรคือผมยกตัวอย่างปัญหาก่อนเนาะสมมติผมเปิดแอปพลิเคชันแบบปนๆกันแบบเนี้ยทับลายกันไปมั่วตัวไปหมดเนี่ยทับมั่วตัวอย่างเงี้ยผมอยากจัด Layout ให้มันแบบดีๆหน่อยผมจะทำยังไงนะบางคนก็ ลากไปให้มันอยู่แบบนี้เลยแล้วก็เลือกอีกฝั่งหนึ่งมาเอาแบบนี้เอานะผมแต่ว่าตัว Snap Layout เนี่ยมันจะมีหลาย Layout ให้เราเลือกนะสมมติเราเลือกโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งก็ได้ที่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นอยู่แล้วผมเนี่ยมีสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็มีสี่เหลี่ยมนะผม สมมติผมต้องการเปิด Google Chrome แล้วก็ Microsoft Edge แล้วก็ตัว TikTok พร้อมกัน 3 แอปผมจะทำยังไงนะผม ผมต้องการให้ Google Chrome เนี่ยเป็นแอปหลักเนาะเป็นแอปหลักเนาะ ผมก็เลือก3แอปเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะผมเนี่ยมันจะมีบอกครับผมเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ปุ๊บมันจะมี layout ให้เราเลือก layout ที่1เป็นแบบนี้ แบบที่ 1 แบบที่ 2 เป็นแบบนี้แบบที่ 3 แบบที่ 4 แบบที่ 5 แบบที่ 6 ซึ่งโจทย์เราก็คือ 3 แอปตัวนี้ 3 อันเป็น layout แบบนี้ ผมก็ว่าอันนี้น่าจะเหมาะสุดแล้ว เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้มันไม่เท่าไหร่ครับผมแต่เราต้องการ Google Chrome เป็นหลักเนาะผมก็เลือกอันนี้นะผม คุณเห็นไหม Google Chrome มันก็จะวิ่งมาสู่แบบนี้ แล้วก็มันจะให้เราเลือก 2 อันที่เหลือนะผม สองอันที่เหลือคืออะไร Microsoft Edge แล้วก็ TikTok นะผมก็เอา TikTok มาก่อนเลยปุ๊บ ต่อไปก็เป็น Microsoft Edge อันนี้ครับผมเนี่ยเห็นไหมนี่คือโปรแกรม Microsoft Edge อันนี้เป็น Firefox อันนี้ Desktop อันนี้เป็น File Explorer นะผมแล้วก็อันนี้เป็น Mail นะผมผมก็เอาตัว Microsoft Edge ขึ้นมา หน้าต่างของเราเนี่ยก็จะมี 3 โปรแกรมโชว์แบบเป็น Layout แบบเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นนะผมเนี่ยอยากเลื่อน TikTok ก็สามารถไปดูได้นะผมอยากกลับมา Microsoft Edge ก็เอาเมาส์มาคลิกที่ Microsoft Edge แล้วก็เลื่อนได้เลย อยากไป Google Chrome ก็สามารถคลิกได้เลยอย่างเงี้ยเนี่ยง่ายๆเลยนะครับผมเปิด Google เปิดแท็บใหม่เปิด YouTube ได้หมด ไป TikTok ก็ไปเปิดดูสามารถเปิดใช้งานได้เลยพร้อมกัน เนี่ยแบบนี้ง่ายเลยMicrosoft Edge เนี่ยถ้าอยากแบบอื่นสมมติเป็นสัก 4 อันแล้วกัน 4 โปรแกรม1 เป็น Google Chrome 2 เป็น Mail 2เป็นเมล อันนี้เรียงอยู่แล้วเนาะ มันก็เลยจัดให้นะผม อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์เด็ดอีกฟีเจอร์หนึ่งเนาะสำหรับ Windows 11 นะผมลองไปใช้งานดูเนาะผมว่ามันเป็นประโยชน์มากเลยสำหรับคนที่ ทำงานแบบหลายโปรแกรมพร้อมกันนะครับผมหลายโปรแกรมพร้อมกันหลายๆหน้าอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเสียเวลาย่อลงแบบนี้นะผมย่อลงแบบนี้ แล้วก็ย่อให้แบบเนี้ยคือมันก็แปลกๆนะแบบเสียเวลานะผมใช้ฟีเจอร์ที่เขา มีให้อยู่น่าจะดีกว่านะครับผมก็ลองไปทำตามกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ